ป๊าดพี่น้องคะเบิ่งเห็ดผึ้งเขาหมู่นี่ปื๊ดเป็นกอเป็นกออยู่บัดนี้ จุ่มบักใหญ่เลยบัดนี้ค่ะ ปื๊ดตาสะอ่อนแท้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แบบนี้ก็ตาสะอ่อนสิคะ เบิ่งเห็ดผึ้งตองค่ะ งามเลยป๊าดสีดอกมันตัวนี้เป็นเงาเลยค่ะ ตัวนี้ก็งามคักค่ะ โอ้ยออกเป็นหมู่ ดีคักนะค่ะเห็ดอันนี้ มันจุ่มอยู่ โอ้ยนะค่ะ ตาสะอ่อนตาสะอ่อนเห็ดหมู่นี่ นี่คัก มันใหญ่กันนะคะพี่น้องย้ายเป็นเดิน นี่ค่ะยังบ่ทันได้เบิดยังบ่ทันได้เบิด พ้อเห็ดละโงกค่ะอีกไข่หนึ่งอยู่หลังกล้องเป็นค่ะพี่น้อง งามเลย เห็ดละโงกขาวนะคะ โอ้ เห็ดดอกแรกแหกมานค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีในตอนเช้าๆเนาะค่ะกับเห็ดละโงกดอกแรกเนาะค่ะเนาะ ดอกนี้งามๆเลยค่ะ ป๊าดหมานแต่เช้าแล้วเฮาค่ะ นะ นี่เนาะค่ะเห็ดชุดแรกของสาวแพ้วในเช้านี้ค่ะ ไข่ที่สองค่ะพี่น้อง โอ้ยกำลังเป็นตูมเลยค่ะไข่นี่ก็ได้หมู่เดียวกันเนาะค่ะ ปาดปังงามเนาะ อืม เซ็ตมีดก่อนเดี๋ยวมันเลอะ ปาดพี่น้องคะเบิ่งเห็ดผึ้งเขาหมู่นี่ ปื๊ดเป็นกอเป็นกออยู่บัดนี้ จุ่มบักใหญ่เลยบัดนี้ค่ะ ปื๊ดตาสะอ่อนแท้ <laughs> ขนาดมาเมื่อวานก็บ่เห็นเนาะค่ะหมู่นี่ ปาดดอกกำลังพอดีเลยค่ะมึงเนี่ย เอาใส่ตาก่อนเนาะค่ะ อืมเอาหักซ้ำ เออบ่คิดว่าสิพ้อแบบนี้ค่ะ นะ เป็นกออยู่ได้เดี๋ยวนี้ อืมสะอ่อนคัก สะอ่อนคักสะอ่อนแน่ค่ะ โอ้เงียบเบิดละ ใส่ตาก่อนค่ะ มือหน่อยเนาะค่ะพี่น้องมือมันน้อย เพียอีกดอกหนึ่ง ฮ่าดอกนี่ไหม งามเถอะค่ะ หมู่เดียวกันเนาะค่ะเห็ดหมู่นี่ เอาค่ะดอกนี่ หุ่มที่เราปลูกไว้มื้อนั้นก็เกิดอยู่ค่ะนี่ก็ใหญ่อยู่ แต่หุ่มนี่อันมันดำกับสีใบไม้เนาะค่ะพี่น้อง เห็นบ่ยับขึ้นอีกจักหน่อยก่อน เฮาสิบ่เคลียร์เนาะค่ะ เอาไว้เก็บมื้อใหม่ค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเอาก็มาพบมาพ้อหน้าตากันจักน้อยนะคะพี่น้องก็สวัสดีในวันพุธที่ยี่สิบสี่เนาะค่ะเดือนกรกฎาคมพศหกสิบเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเอา เห็ดชุดแรกของเฮามื้อหันนี่ก็เป็นเห็ดผึ้งเขาเนาะค่ะเห็ดละโงกก้อนหมู่เลยค่ะพี่น้องกันทายให้เบิ่งเนาะค่ะแล้วก็มาเป็นเห็ดผึ้งเขาออกหมู่ใหญ่อยู่เนาะค่ะ ก็ไปลุ้นไปตามกันเบิ่งเรื่อยๆคือเก่านะคะว่ามื้อนี้สาวแพรวน่ะสิมีความมันเป็นเห็ดอีหยังแน่มาฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นส่วนมากส่วนหลายเนาะค่ะ ราคาเขาไปลุ้นไปตามกันข้างในเรื่อยๆเลยค่ะ ไปค่ะ เอากลับมาพอเป็นเห็ดผึ้งเขาอีกแล้วค่ะพี่น้อง เอา เห็ดตะไคร้บานหนึ่งค่ะ เห็ดก้อบานหนึ่งค่ะ บาดบักงามเลยค่ะ เห็ดกอใหญ่อีกค่ะดอกหนึ่ง ตูมนะคะดอกนี้ เบิ่งอันนี้ค่ะเออติงโถบัดพี่น้องค่ะเพีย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 มันออกมาเพีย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 แม่นไปเบิดเป็นกุ้งเป็นงวยอยู่เนาะค่ะ ตาสวน โอ้เมื่อวานคือสิพอดีค่ะพี่น้อง เมื่อวานเราบ่ได้เข้ามาเนาะค่ะ อันเสียงเพิ่นเอิ้นกันแตกแซ่ๆอยู่แพ้วก็เลยบ่เข้ามาก็เลยขึ้นไปข้างเทิงเนาะค่ะ มื้อนี้เบิ่งนี่ เถาเลยเห็ดข่อย เถาเลยเถาเลย เห็ดข่อยนะ ถือฝนเมื่อคืนนะคะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แบบนี้ก็ตาสะออนสิคะ ใส่กระตาไปนำก่อน <laughs> ฮะมัน อย่ามันมุนนะคะพี่น้องเห็นมันถือฝน จุกๆโอ้ยเหงานี่ไหม อืม ตาสะออนไหน เห็ดหมู่เดียวกัน เฮ้ย แต่ดอกแตกต่างกันค่ะ <laughs> มันหันดอกน้อยๆนะคะอันนี้มันมันหันมันติดกันโพดอันนี้มันห่างกันมันเลยดอกใหญ่เนาะค่ะ เห็ดอิหยังเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ ตาสะออนค่ะ เว้นมือเดียวค่ะผ่านเปิ้งครึ่ง ปักใหญ่เลย เบิ่งเห็ดผึ้งตองค่ะ งามเลยป้าสีดอกมันตัวนี้เป็นเงาเลยค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ ตัวนี้ก็งามคักค่ะ โอ้ยออกเป็นหมู่ ดีคักนะค่ะเห็ดอันนี้ มันจุ่มอยู่ โอ้โห ปาดขานี่ไหม <laughs> ปังยาวเลยค่ะ ปาดดอกนี่โคตรเล่าใจเลยค่ะมึง ขาไหม บักไงนี่ เอาเอียงละมดยุ่มยุ่มยำยำนี่ค่ะเปิด เห็ดนาแลค่ะ มาดูเห็ดผึ้งนกยูงกันค่ะที่นี่ เห็ดผึ้งนกยูงหัวเขียวเนาะค่ะ เห็นสามดอก นี่ค่ะ งามๆเลยล่ะ เห็ดผึ้งนกยูงหัวเขียวแล้วค่ะ เป็นหมู่เลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หมู่มันนะคะพี่น้อง อืมงามๆเลยค่ะกำลังแสบซ้ำนี่ เห็ดหมู่นี่ถ้าออกออกหมู่ใหญ่ดีเนาะค่ะ ปาดเบิ่งขาไหม ตาสอนฮะ โอ้โห มา โอ้ยนะคะ ตาสะออนตาสะออนเห็ดหมู่นี่ นี่ครับ มันใหญ่กันนะคะพี่น้องย้ายเป็นเดิน โอ้ยหัวดูจนได้ หากเห็ดอันนี้ก็หลายหลาย นี่ค่ะยังบ่ทันได้เบิดยังบ่ทันได้เบิด สมพูนมันหน่อยๆอยู่แค่ก็สิจงไว้มาเอามือใหม่เนาะค่ะ ชึบโอ้ยตาสะออน อืมแม่นเบิดเลยนะคะน้องยงหัวเขียวนะ หมู่เดียวเบิดเลย โอ้ยเบิ่งเห็ดละโงกไข่นี่ค่ะไข่ซ้ำนี่ตูมสิซ้ำใดค่ะพี่น้อง ปาด ตูมคือสิใหญ่งามเนาะค่ะ เห็ดผึ้งแดงอีกสองดอกค่ะ แดงขาเน่าด้วยนี่เห็นบ่พี่น้องถ้าฝนตกมันเป็นรถค่ะ ถ้าฝนบ่ตกก็ไข่แน่ ปาดเห็ดผึ้งนกยูง ดอกนี่ไหมค่ะ ขาโอ้โห งามค่ะค่ะ นี่ค่ะงาม ดอกบักงามคือกันค่ะ พ้อเห็ดละโงกค่ะ อีกไข่หนึ่งอยู่หลังกล้องเป็นค่ะพี่น้อง งามๆเลย เห็ดละโงกขาวนะคะ ชึบ ก้อนขี้หิน นี่ค่ะกำลังเป็นตูม เนี่ย ลูกสองดอกค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะพี่น้อง สี่ห้าดอกเนาะค่ะ โอ้หกดอกอยู่ค่ะ หมูนี่ จ้าพี่น้องกลับมาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรแล้วนะคะ แพรก็สิมาสรุปผลงานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเลยนะคะ อันนี้ผลงานของสาวแพรค่ะพี่น้องได้เต็มตาเลยเนาะค่ะมื้อนี้ของบ่าวอีดกับหมานเนาะค่ะเต็มตาเลยค่ะสวดตาเลยของบ่าวอีดเนาะของบ่าวอีดเพิ่นว่าเพิ่นได้เป็นเห็ดกอเห็ดถ่านเห็ดรวมหลายๆชนิดเนาะค่ะกับเห็ดเพิงเห็ดเพิงแดงเนาะค่ะพี่น้องเนาะเนี่ยของสาวแพรมื้อนี้เข้าหมันเขามาเลยก็เป็นเห็ดละโงกเนาะค่ะเห็ดละโงกเห็ดเพิงเขาเห็ดเพิงแดงเนาะพี่น้องแล้วก็เป็นเห็ดเพิงนกยูงเนาะค่ะมื้อนี้ก็ถือว่าหมานคักเติบอยู่เนาะค่ะเห็ดเพิงเขาเนาะได้เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่เนาะค่ะมื้อนี้เอาสำหรับคลิปนี้แพรก็สิพอไว้ซ้ำนี้แล้วนะคะถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนั่นเลยเด้อค่ะขอบคุณค่ะ